ครับสวัสดีครับผมนายคัมภีร์สุขดีนะครับนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับชั้นปีที่3นะครับก็เนื่องในวันแม่ปีนี้นะครับก็ลูกๆนะครับก็มีความตั้งใจนะครับที่จะตั้งใจเรียนนะครับเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็จะทำตัวนะครับให้ดีขึ้นนะครับจากที่สิ่งใดที่เคยทำผิดพลาดนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับในสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนะครับลูกก็ต้องขอกราบอโหสิกรรมด้วยนะครับแล้วก็ลูกก็ ขอสัญญาว่านะครับว่าจะเป็นคนดีนะครับของสังคมในอนาคตต่อไปครับ
ค่ะถึงวันแม่นะคะ วันที่ 12 สิงหานี้นะคะ ก็อยากฝากให้น้องๆ ผู้ที่ มีความกตัญญูกตเวที อยากให้น้องๆอะช่วยแสดงความรักให้พ่อแม่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันแม่ก็ได้ค่ะ หรือจะวันอื่นๆนะคะ ก็อยากให้ช่วย ดูแลแม่เวลาแม่แก่เฒ่ามานะคะ เพราะท่านเลี้ยงดูเรามาค่ะ ก็อยากบอกว่าหนูขอบคุณแม่มากๆค่ะ ที่ให้โอกาสหนูแล้วก็เลี้ยงดูหนูมา หนูอาจจะทำตัวเองไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่หนูก็จะไม่ทำให้แม่ผิดหวังค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากบอกว่ารักแม่มากนะครับ ถึงแม้ว่า ปีนี้จะไม่ได้กลับบ้านไปหาแม่นะครับ แต่ว่า ถึงแม้ว่าไม่ใช่วันแม่ แต่กลับไปก็จะไหว้แม่เหมือนเดิมครับ
ในโอกาสวันแม่ก็ขอให้ทุกคน คิดถึงแม่นะครับ เพราะว่าอะไรที่เราเคยทำพลั้งพลาดหรือว่าทำผิดโดยตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจกับ แม่ก็ดีครับขอให้ทุกคนแบบกลับใจสำนึกผิดแล้วก็ ทำตัวใหม่ครับแทนคำว่าขอโทษครับแล้วว่าขอให้ทุกคน ตั้งใจ ให้ใจใฝ่ในทางที่ดีครับ ขอบคุณครับ
อ๋ออยากฝากให้แม่ดูแลสุขภาพดีๆค่ะดูแลตัวเองดีๆด้วยลูกไม่ได้อยู่ดูแล แล้วก็คิดถึงแม่มากๆค่ะ
อยากบอกรักแม่ค่ะ เพราะว่าแม่เป็นคนที่ให้โอกาสทุกอย่างให้แก่เราอะค่ะ ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่รู้ว่าจะมีวันนี้หรือเปล่าค่ะ
อยากฝากถึงแม่ว่านะครับอยากบอกรักแม่นะครับถ้า มีโอกาสนะครับก็อยากกราบแม่นะครับก็ขอฝากนะครับนักศึกษาทุกท่านนะครับ อย่าลืมว่า ผู้ที่ให้ชีวิตผู้ที่ให้การศึกษานะครับจุดเริ่มต้นมาจากคุณแม่ของเรานะครับก็อย่าลืมบอกรักคุณแม่นะครับวันที่12สิงหานี้อย่าลืมนะครับบอกรักคุณแม่กราบคุณแม่กอดคุณแม่กันครับขอบคุณครับ
ครับก็สวัสดีครับผมนายนรพันธ์จันหอมนะครับนายกสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ในนาม องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับเนื่องในวาระวันแม่ 12 สิงหา 2557 นี้นะครับ ก็ ลูกๆนะครับนักศึกษาม.อุบลนะครับก็ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ณตรงนี้แล้วก็ที่ มีบุญบุพการะให้กับลูกๆได้เกิดมานะครับก็ขอให้ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับเป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกๆได้พึ่งพิงพึ่งพาอาศัยตลอดไปนะครับ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของลูกๆหลานๆเป็นที่ให้ความรักความอบอุ่นนะครับในวันแม่ปีนี้ลูกๆก็จะ ขอมอบ พวงมาลัยและมอบเพลงอบอุ่นนี้ให้กับแม่เพื่อเป็นของขวัญและรางวัลให้กับวันแม่ปีนี้ครับขอบคุณครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมอุ่นอกอ้อมแขนอ้อมกอดแม่ตระกองรักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกลำร้อง เพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่นจากอกให้ลูกดื่มกิน ในโอกาสวันแม่นะคะในปีนี้นะคะและทุกๆปีเลยนะคะตลอดไป ขอให้ลูกๆทุกคนนะคะรักแม่ให้มากๆนะคะให้ทุกวันคือวันแม่ของเราให้ความรักความอบอุ่นแก่ท่านเหมือนท่านให้ความรักความอบอุ่นแก่เรา ในวันแม่นะคะลูกคนนี้ ก็ขอเป็นตัวแทนของลูกๆทุกคน ขอให้คุณแม่ทุกท่าน มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกๆทุกคนตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ